พี่กุล
อะไรเนี่ยลูกอะไรกันเนี่ย อุ้ยช็อตแงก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 
แตกเลยวะเฮ้ยเฮ้ยพัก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 เฮ้ยเบาหวานขึ้นมั้น่ะ
แม่เป็นอะไรอ่ะ
ใครตีหัวฉัน
กูไม่รู้แม่
อะไรแม่
เอ็งตีหัวแม่เหรอ
ฮะแม่ว่าฉัน
เออ
จะบ้าป่ะฉันจะไปตีหัวแม่ทำไมนี่แต่ฉันรู้ว่าใครเป็นคนตีหัวแม่
เอ็งรู้ เอ็งบอกมาเลย
ฉันเนี่ยรู้ว่าใครเป็นคนตี
เอ็งบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
คนที่ตีหัวแม่นะคนนั้นมันต้องถือไม้แม่
เออใช่
คนนั้นต้องมีไม้
มึงมีไหม
ฮะโอ้ฉันจะไม่มีได้ไงฉันไม่มีเนี่ยมีไหมมึงอะไม้ไม่มีหรอกไม่มี
เจ้าแก้ว กุล
ไม่มีจ้ะ
แล้วใครมันตีหัวกู
เอ้า จะบ้าแกนี่บ้าตีหัวตัวเองเนี่ย
กูบ้าแล้วเหรอเนี่ย
หัวทิ้งกันเบอร์ไงเนี่ย
หัวกูตาย
ฮะ
นี่กูเอามาตีหัวกูเองเลยเนี่ย
อ๋อ เออ
โอ้ยตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวก่อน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 
เองนะมาก
มาเรื่องอะไรกัน
แม่
พี่กุลเจ้าแก้ว
แม่กูไม่ยอมแล้วแม่
โอ้โหอย่าร้องลูกอย่าร้องมีอะไรบอกแม่พี่กุลแม่ไม่อยากเห็นพี่กุลแม่มีน้ำตาไหลเลย
แม่ แม่ แม่จ๋า
อะไรล่ะลูก
ไม่ดูสิพี่แก้วอ่ะเขาแตะกูนะเขียวไปหมดเลยอ่ะแม่
ทำไม มาเรื่องอะไรถึงตีหนู
ก็พี่แก้วอ่ะ
สุดยอดเลยน้อง
ให้กูนะหุงข้าวแต่กูนะหุงไม่เป็น พี่แก้วบังคับอย่างงู้นอย่างนี้พอกูบอกไม่ทำเขาก็เลยแตะกูเลยแม่
ตายแล้ว โอ้ ยแก้ว
อ้าว
สมนะ
นี่มันต้องอย่างนี้ เปี้ยงนี่
เดี๋ยวชีชักเหิมเกริมแล้วเหรอแก้ว แม่เคยบอกเองแล้วใช่ไหม เองมีหน้าที่ จะต้องหุงข้าว ล้างจาน ทำกับข้าวให้น้องและแม่กิน
แม่ แต่นี่มันผู้ชายนะแม่มันต้องหุงข้าวทำข้าวได้ไงอะ
มึงหยุดเป็นเรื่องของครอบครัวของฉัน
ของคนนอก
อย่าสอนลูกสอนเต้า
วันนี้ลูกนอกไส้
ไม่ต้องพูดอ่ะ
ลูกขับสำล้อพ่อขับสำล้อ
มึงทำอย่างนี้ทำไม่ถูกนะเจ้าแก้ว นี่กระทั่งแม่มึงยืนหัวโดเนี่ย มึงไล่ตีน้องอย่างวัวอย่างควาย ถ้าแม่ตายไปแล้วเนี่ย มึงไม่ฆ่าน้องเหรอ
ใช่แม่ ถ้าแม่ตายอ่ะ พี่แก้วต้องฆ่ากูอย่างแน่นอน แม่ แม่ก็เคยพูดไว้เสมอใช่ไหม ว่าผู้ชายอ่ะ
ว่า
จะทำอะไร ก็มีแต่เสียตังค์จะบวชก็เสียตังค์ จะมีเมียก็เสียตังค์แต่ผู้หญิง แม่อย่าลืมนะคุณเป็นผู้หญิง
จ้าลูก
คุณน่ะจะมีสามีรวยๆคุณ ก็ได้ตังค์แม่ก็จะสบาย
จ้าจ้าจ้า
อนาคตข้างหน้า
จริงๆของเองพี่กุลจริงๆ
แต่ทุกวันเนี้ย พี่กุลน่ะพิจารณาดู พี่กุลชักทนไม่ไหวแล้ว แม่ แม่รักฉันไหม
โถ ทูลกระหม่อมทูลหัวของแม่ แม่ไม่รักพี่กุลแล้วแม่จะรักใครแล้วลูกเอ้
แม่รักพี่กุลใช่ไหม
ย
รักลูกลำเอียง
รักสิลูกแม่รักลูกมากมาก
ถ้าแม่รักพี่กุล
ยายนี่ตายไปไม่เดินดีอะ
แม่ฟังคำข่าวของพี่กุลมาให้ดีๆนะ
ไม่จะฟังไม่จะฟัง
ในบ้านหลังนี้ ถ้ามีพี่กุล ห้ามมีพี่แก้ว แต่ถ้ามีพี่แก้วจะไม่มีพี่กุลอยู่ในบ้านหลังนี้
จ้าจ้าจ้า ได้ยินแล้วใช่ไหม เจ้าแก้ว เองเป็นลูกผู้ชาย มีเมียก็เสียเงิน บวชก็เสียเงิน สู้พี่กุลลูกสาวฉันไม่ได้
ใช่จ้ะแม่
มีผัวก็ได้เงิน แถมยังอยู่กับแม่ มีลูกยังเอาลูกให้แม่เลี้ยงอีก
ใช่จ้ะแม่ใช่
จริงไหมคะท่านผู้ชม
ดีตรงไหนวะนะ
ค่ะ ต่อไปนี้ แม่กลิ่นคนนี้ จะเชื่อลูกสาวพี่กุล มึงเก็บเสื้อผ้าเก่าๆ ใส่กระเป๋าขาดๆ ออกจากบ้านกูไป
แม่
สมน้ำหน้า
นี่แม่ไล่พวกฉันไงเนี่ย
แม่
ตายแล้ว แล้วเราจะไปอยู่ไหนกันดีเนี่ยเพื่อน
น้ำตาผมไหล หัวใจสลด
ชีวิตน่าสงสาร
ไอ้แก้ว คงหมด ความหมาย นี่แม่ลำเอียง ช่างไม่อาย ไม่มี เยื่อใยเหยียดยาม โปรดดูเอาเถิด โลกมนุษย์ ตรงไหน มันยุติธรรม แม่ ไอ้แก้วจะอยู่อย่างไร
เออ
สงสัยชีวิตฉัน มันต้องขาดคนรัก ขาดแม้แต่กระทั่งแม่ แม่ก็ไม่รักฉัน
ใช่
ไม่เป็นไร ขวดเอ้ย
อะไรเพื่อน
เสื้อผ้าเราก็ไม่ค่อยมี
แล้วคืนนี้เราจะไปนอนที่ไหนกันดีเนี่ย
ดูท่าทางแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเราสองคน ไปเอาใบสมัครงาน
ออกไปหาสมัครงานกัน
ไปให้พี่จิ้ม
เหรอ
แล้วฉันว่าเองกับฉันน่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปสมัครงาน
ไปเป็น background ข้างหลังกับเขาดีกว่า
เฮ้ยเขาท่าว่ะ
ไปเถอะ
นั่งเฉยๆตีอย่างเดียวชอบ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 
ไปเพื่อน
ไปกันดีกว่าเพื่อน
แม่จ๋า
ฮัลโหลฮัลโหล
จะร้องไห้ทำไมพี่กุล กูก็ไล่แก้วมันไปแล้วลูกเอ้ย
แม่
ทีนี้มันไม่อยู่ลกหูลูกตาลูกแล้วใช่ไหม
กูรู้แล้วกูไล่พี่แก้วไปแล้วแต่กูน่ะเซ็งอะแม่เซ็งอะแม่
เซ็งอะไร ชีวิตเองยังมีเซ็งด้วยเหรอพี่กุล
แม่ เซ็งสิแม่แม่ไม่รู้อะไรเหรอว่าวันนี้เขามีงานเทศบาลคนร่ำคนรวยเขาแบบมาเยอะแยะแต่กูน่ะอยากจะไปแต่กูไม่มีกระโปรงสวยๆเลยนะแม่
อ้าว เมื่อ3 วันก่อน สีส้มแป๊บ เอ็งใส่หนเดียวผู้สวยสวยก็เอามาใส่ได้นี่ลูก
แม่ จะมาใส่ได้ยังไงสีมันตกแล้ว
ไม่เห็นตกตรงไหนเลยแม่คนซักให้นะลูก
แม่ กูอยากได้กระโปรงใหม่ๆอ่ะ แม่หาตัดให้กูได้ไหม
ให้แม่ไปหากระโปรงใหม่ๆ ใส่ในงานวันเทศบาล
ใช่แม่
อู้ใช่สิ วันนั้นแขกมากมายก่ายกอง
ใช่จ้ะแม่
โดยเฉพาะแมวมองมากมายถ้าวันนั้นลูกเด่นลูกสวย คนก็ชอบลูกรักลูก
ใช่จ้ะแม่ใช่เลย
ตอนนี้ละค่ะลูกดิฉันคงจะมีผัวรวยฉันอีกอิ่นคงสบายสบาย
แม่จ๋า
ไม่เป็นไรลูกรออยู่ตรงนี้สักชั่วโมงเดี๋ยวแม่จะเอา กระต๊อบ
อะไรนะ
ไปจำนำ
แม่จะเอากระต๊อบไปจำนำ
อ้าวกูไม่มีทาวน์เฮาส์บังกะโลกันใครมีกระต๊อบอย่างเดียว
แม่แม่เอากระต๊อบไปจำนำเร็วๆเลยนะแม่เดี๋ยวไม่ทัน
แล้วจะซื้อกระโปรงซื้อรองเท้ามาให้ลูกรอแม่อยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มา
จริงนะแม่นะ ใจอ่ะ
ช่วยด้วย
ดูสิ แม่ใจดีจังเลย จะได้กระโปรงสวยๆจะได้รองเท้าส้นสูงแม่เมื่อไหร่จะมาสักที แม่ แม่
ตายแล้ว
ดูนะ บ้านอื่นมีก็ไม่ล้ม ดูสิ มันล้มก็ทำจะพังหมดเลยไอ้บ้า ไอ้ทุเรศ บ้าหรือไงเนี่ย มีล้มต้องเยอะแยะไม่ล้ม ไปไกลเลยวะ
นี่เขากินอะไรเข้าไปเนี่ย นี่ ที่
ทำไม
นี่เขาเรียกว่า อะไรเนี่ยที่ไหนเนี่ย
สมองเสื่อมหรือไง
นี่เดี๋ยวก่อนเธอใช้วาจาดีๆหน่อยได้ไหม
นี่คุณ ดูสิเขาทำฉันพังหมดเลยอ่ะ คุณจะซ่อมให้ฉันไหมเนี่ย
แค่นี้เนี่ย จะซ่อมให้แบบ ยิ่งกว่านี้แบบสวยกว่านี้กี่เท่าก็ทำได้
คุณจะมีปัญญาอะไรที่ไหน มาสร้างให้ฉัน
ทำไมจะไม่มีปัญญา เพราะว่าข้าพเจ้านั้นน่ะมีนามว่ากษัตริย์เสือไทย
ฮะกษัตริย์เสือไทย ผิดไปแล้วกราบเท้า
นี่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมานี่ ตอนนี้เนี่ย
ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ข้าพเจ้าเสือไทยเนี่ย
เป็นเจ้าเหรอคะ
แพ้ทัพ ถ้าหากว่าไม่ได้เธอได้ช่วยเหลือ ไม่รู้ว่าป่านชนี้เนี่ยจะเป็นยังไง หน้าตาสวยๆแบบนี้ ไม่น่ามาอยู่บ้านนอกเลย เธอมีชื่ออะไร
ฉันเองชื่อพิกุลค่ะ
ชื่อพี่กุล แล้วพี่กุลเนี่ยอยู่ที่บ้านแห่งนี้เนี่ย พี่กุลอยู่กับใคร
ไม่มีผัวค่ะ
ยังไม่ได้ถามเลยถามว่าพี่กุลเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ยพี่กุลอยู่กับพ่อกับแม่หรือมีพี่น้องกี่คน
พี่กุลไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดจากลูกกระบอกไม้ไผ่ค่ะ ตายแล้ว
พี่กุล คนอะไร เกิดจากรูกระบอกไม้ไผ่มันเป็นไม่ได้เอาอย่างนี้พี่กุล
ฮะ
หน้าตาสวยๆอย่างพี่กุลอย่างนี้เนี่ย มันไม่เหมาะสมที่อยู่สถานที่แห่งนี้
จริงเหรอคะ
ข้าเสือไทยมีข้อเสนอ
เสนอเลย
ถ้าหากว่าพี่กุลต้องการ ขอเพียงแต่ว่า พี่กุลห้ามโกหก มีอะไรพูดกันตรงๆ แล้วข้าเสือไทย จะพาพี่กุล ไปเป็นราณีณแผ่นดินหลวง เฮ้ย ใครอย่า
คิดผิดหรือคิดถูก
เออ
ตกใจนึกว่าเทวดา
โอ้โถ มีคนมองหลายคนแล้ว
เวลาหมดแล้วแต่เรื่องยังไม่จบ
อ่า
ต้องติดตามต่อตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ